นี่ดูหมูเขานะฮะ ชิ้นใหญ่อ่ะ โอ้สามชั้นก็ได้เยอะนะอันนี้กล่องเท่าไหร่ครับพี่55 บาทโอ้ เป็นไงอิ่มจุกแน่นอนครับ สวัสดีครับว่างวาไรตี้นะครับช่องดีๆที่ไม่ค่อยมีผู้ติดตามนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ย่านรามคำแหง2นะครับแถวบ้านนี่เองนะครับวันนี้ผมตั้งใจแล้วครับว่าจะมาลองร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านหมูทอดนะครับข้างๆกับเซเว่นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้เขามีแบบว่าเมนูอะไรบ้างผมเคยมาลองแล้วแต่ว่าวันนี้มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับผมตามมานะครับ ไป นี่นะครับร้านหมูทอดเสรีสาขา2นะครับอยู่ตรงเซเว่นเลยวันนี้เดี๋ยวลองเมนูอะไรดีคุณใหม่ อะไรก็ได้นะข้าวเปล่าพริกน้ำปลา มีข้าวเปล่าพริกน้ำปลาไหมครับพี่ข้าวเปล่ากับพริกน้ำปลา ไม่มีมีแต่หมูทอด <laughs> คุณเอาสามชั้นผมเอาสันนอกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไงบ้างของผมเอาเพิ่มไข่ต้มแล้วก็เอาเป็นตับกระเทียมทอดกระเทียมร้านเปิดทุกวันไหมครับพี่ สงกรานต์ปิดไหมครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ครับก็ค่อยมากินหลังสงกรานต์นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเริ่มปิดเลยใช่ไหม ไม่ใช่แบบว่าเรามารีวิวเสร็จเขาปิดเลยนะไม่เอานะเขาปิดตามปกตินะไม่ใช่อย่ามาโทษเรานะว่ามารีวิวแล้วร้านเขาปิดเท่าไหร่ครับกล่องนี้
อันนี้70 บาทค่ะ
70 บาทนี่นะได้เยอะนะ70 บาทครับ70 บาทได้เยอะนะ ดูดิ นี่นะครับ70 บาทนะครับ ก็หมูเขาชิ้นใหญ่นะดูดิ หมูชิ้นใหญ่มาก นี่ครับเดี๋ยวเรามาลองกัน อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมพี่ น้ำจิ้มแจ่วนะครับโอ้เขาทำแบบว่าแพ็กเกจดีมากเลยนะ แต่ถ้ากินที่ร้านแล้วเขามีจานให้นะที่เนี่ยแต่ว่าเรา ลองดูว่าสั่งกลับบ้านเป็นไง นี่เขาทำชิ้นใหญ่นะคุณใหม่นะเนี่ย น้ำจิ้มแจ่วราด เดี๋ยวชิมหมูเปล่าๆก่อน กรอบเลยอะ กรอบมากแล้วก็หมูเขาชิ้นใหญ่มากนะ น้ำจิ้มแจ่วราดเข้าไปฮะ อันนี้มีสั่งเป็นตับทอดกระเทียมด้วยครับ เราคนพิเศษแล้วเราต้องเพิ่มเยอะหน่อย ตับก็ทำกำลังดีแบบว่าไม่สุกเกินไป ถ้าสุกเกินไปมันจะแข็งนะตับ
ข้าวหมูสับ
นี่ไข่ต้มไข่ต้ม
ข้าวหมูสามชั้น
ไข่ต้มเขาทำจากไข่เป็ดด้วยนะนี่ไข่เป็ดนะครับ แดงเลย
สองกล่อง
ไข่ต้มทำจากไข่เป็ดด้วย สามชั้นนี่สามชั้น โอ้สามชั้นก็ได้เยอะนะอันนี้กล่องเท่าไหร่ครับพี่
55 บาท
55 บาทโอ้ ไงอิ่มจุกแน่นอนครับ สามชั้นก็ชิ้นใหญ่นะ ทำเป็นเล่นไป วันนี้ลูกค้าเยอะไหมครับพี่
วันนี้แต่น้อยกว่าปกติน่าจะกลับบ้าน
อ๋อคนกลับบ้านกันเยอะ
ใช่
นี่ดูหมูเขานะฮะ ชิ้นใหญ่อ่ะ ผมว่าราคาเทียบกับปริมาณก็ถือว่าคุ้มค่านะแล้วก็ หมูชิ้นใหญ่มากเป็นผมว่าเป็นหมูแบบว่าดีอ่ะ เกรดดีแล้วก็ ดูแบบ ไม่ชิ้นเล็กอ่ะไม่ใช่หมูเศษๆอ่ะเป็นหมูแบบชิ้นแบบ ปกติเลย เดี๋ยวจะต้องมาลองบ้างเหรอ อันนี้เป็นเมนูอะไรฮะ
หมูสามชั้น
จำได้ไหม ที่สั่ง
จำไม่ได้แล้ว
สามชั้นทอด
<laughs> อาสั่งหมูสามชั้นทอด
เป็นไงฮะพอกินได้ไหม
นุ่มครับนุ่ม
นุ่มนะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้ออะไรฮะ <laughs> ไม่เขาไม่ตอบไม่ตอบ
นุ่มมากเลย
เป็นสูตรลับของทางร้านบอกไม่ได้บอกไม่ได้
รู้สึกแล้วค่ะ
กรอบนอกนุ่มในครับ
ชิ้นใหญ่นะ เออชิ้นใหญ่มากเลย
โอ้ยหล่นหล่น <laughs> เฮ้ยร่วงแล้วเห็นไหม เอาน้ำพริก
เราว่าแบบว่าปริมาณ เขาเนี่ยดูคุ้มค่ากับราคานะเขาทำชิ้นใหญ่ หมูเขาชิ้นค่อนข้างใหญ่นะ
ถึงบ้านคุณเต้ย กินแล้วไม่พูดไม่จาผมรู้แล้วเพราะอะไร
ฮะ <laughs> พอหยุดกินไม่ได้ไง
หยุดกินไม่ได้ครับ
ใช่ เนี่ยเมนู ออเดอร์หนึ่งแบบ วันหนึ่งออเดอร์น่าจะเยอะเหมือนกันนะพี่นะ เป็นไงฮะรสชาติ
อร่อยมากครับนุ่มกรอบนอกนุ่มใน
ก็ฝากไว้ด้วยครับ หมูทอดเสรีนะครับ อันนี้สาขา 2 สาขาแรกอยู่หมู่บ้านเสรีอ่อนนุชอันนี้สาขา 2 เปิดหน้าเซเว่นเซเว่นเฉลิมพระเกียรติ 39/2 นะครับ ก็แวะมาได้นะครับ ราคาไม่แพงแล้ว ผมว่าคุ้มค่า เพราะว่าตามสั่งเดี๋ยวนี้ก็ 60 70 80 ก็แล้วแต่ร้าน แต่เนี้ยอิ่มท้องนะ กินแบบว่าหมดเลยเนี่ย ก็ฝากไว้ด้วยครับ ร้านเปิด7โมงถึง5โมงเย็นนะ เปิดทุกวันฝากหมูทอดแล้วก็ฝากช่องด้วยครับว่างวาไรตี้อย่าลืมมากด subscribe กันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะผม สวัสดีครับ ไปแล้ว จ่ายตังค์เรียบร้อยนะ